สวัสดีครับ ทุกทุกท่านที่เขามารับชมในช่องบ่าวโดมสีเกตครับผม คลิปนี้บ่าวโดมกับสิพามาร่วมทำบุญมหาสังฆทานอยู่วัด ป่าบันลำพู อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษครับไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับผม
ได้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 อีกขั้นนึงยี่ดอกนะ เออ
ครับภาพบรรยากาศ ญาติโยมมารวมทำบุญสังฆทาน วัดป่าบันลำพู
ขอเชิญตรงนี้ประกาศคุณแม่จ๋า
อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ ครับ
โอ้ แถวไอศครีม เยอะมากเลยไอศครีมนี่
มาหลายครับ
ตักเร็วๆเด้อ
ญาติโยมมากัน เยอะเลย
ลูกหลานตาหมานตักเร็วๆในไอศครีมลูกหลานตาสิตนเนี่ย
เรื่องโรงครัวเนาะ
เออแต่ละคนนี่โอ้ รอบไหนแล้วเจ้า รอบไหนแล้ว รอบหนึ่งเนาะก็บาปลูกหลาน
นี่ครับ บรรยา บรรยากาศโรงทานโรงครัวเพิ่นเพิ่นก็จัด แม่ครัวเพิ่นก็จัดเตรียมอาหารขมักเขม้นแฮง อาหารการกินกันหลายครับ
ตอนนี้ ชุดเครื่องสังฆทานเราก็เหลือจำกัด
แม่ครัวเพิ่นก็จัดแต่งอาหารสำหรับ
เหลืออยู่ประมาณหกชุด
พระภิกษุสงฆ์
คุณพ่อคุณแม่จ๋าผู้เดินทางเข้ามาใหม่
ที่มาร่วมบุญมหาสังฆทาน
ยังไม่ได้ชุดสังฆทาน
ครับนี่ก็
ครับผม
เขา
ครับผม
ซอยกัน
ขอเรียนเชิญนะครับจากคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางยังมาไม่ถึงก็ดีท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วก็ดีขอเรียนเชิญ ขอสวัสดีครับคุณพ่อทุกๆท่านที่เดินทางมาจากต่างถิ่นต่างตำบล
ครับ ญาติโยมก็หาหม่องนั่งเอาเด้อครับเด้อ
วันนี้จุดมุ่งหมายเรา
ห้องน้ำบ่ห้องน้ำเพิ่น
มาเราเรียกว่ามาสั่งสมบุญกันในวันนี้
อยู่พี่ก็มีบ่แม่นบ่
แล้วก็เพิ่งเดินทางมาก็ท่านผู้ใหญ่บ้านชำนาญตวีรักษ์ท่านหมู่สามบ้านปัญญาใหญ่
พูนพูนพูน แม่แม่แม่ พูนพูน พูนห้องน้ำแม่
มา
ห้องน้ำห้องน้ำ
พร้อมนำญาติโยมมาพร้อมจตุปัจจัยมาช่วย
พูนเด้อครับห้องน้ำ
สมทบทุน สั่งสมบุญกุศลกันวันนี้
พูน นั่นดีครับนะ
ครับผมตรงนี้เลยครับ
นั่น ห้อง ห้องน้ำ
เอาเพิ่มเลยพ่อเลยเอามาเพิ่มก่อนเดี๋ยวจะนับไปเลยก่อน เอาเพิ่มเลย อ่าไม่เป็นไรสองใส่มาครับโอเค บอก
บรรยากาศ
คนละหมู่อยู่บอก
มื้อนี้ก็
คนละวัดเลยอันนี้
สินั่งเต็ม
เอออ่ะอ่ะ
ญาติโยมมาหลาย
ได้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 อ่ะนับก่อนพ่อผู้ใหญ่รวมกันไปเลยเออรวมกันไปเลย
ขอ ขอขอโอกาสทดสอบนิดนึงเด้อ อัน เจ้าภาพลงทานเด้อรู้สึกว่า มาไม่ถึง สัญญาณมาไม่ถึง อาตมาเดินทางเดินมาดูพระแล้ว ขนมไม่มีสักก้อนเลย อ่าเจริญพรเจ้าภาพลงทานเด้อไทยสี่ถวายหยังผู้บา
กลุ่มลอตเตอรี่ก็มี
มาได้เลยตอนนี้
มีหด
ยกเว้นเครื่องสังฆทาน
อัจฉริยะ
อาเจริญพรเด้อครูบาอาจารย์ด่านเต็นนี่เต็มหมดแล้ว
ซาว
กาแฟกับวันในชั้น ลอยกับผมมี อืม กาแฟกับบ่มีเรียบร้อยกับบ่มี ใส่นอเจ้าสำนักเพิ่น
ตอนนี้เพิ่นแจกไอติม เขาแถวยาวอยู่
เจ้าภาพลงทานเด้อที่จะถวาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ ที่เราแบ่งไว้ก็สามารถ เอามาถวายได้เลยตอนนี้
ลงทานห้าบาทลงทานห้าบาท
เดี๋ยว ช่วงที่เราแจก
วันไหนวันไหนเห็นบ่นั่นเห็นบ่ผมผมมาแป๊บเดียวยังว่า
เผื่อ อาตมาจะมีเวลาเผื่อ
บ่ได้ยากเลย เมื่อ
มันเป็นช่วงที่สามารถแจกได้ก็จะได้แจก
ครับอ่าบัดนี้เพิ่นเหมาแล้วครับนี่ปลาหมึกลงทานครับนี่
แต่ตอนนี้ก็
เรียบร้อยแล้วเพิ่นเหมาจัดไว้เรียบร้อยแล้วครับโอเคเอ้ยผ่านมันยังวันนี้พ่อค้าปลาหมึกไปนี่
เจริญพรได้ ออกมา
รอบหน้าที่ไปทางไหนอีกเนาะบาทนี่เนาะ
เจ้าสำนักเดินมาไม่ไม่คุยเลย
รอบหน้าไปหาทำเลแบบนี้อีกเด้อ มามาลำรวยลำรวยหมานละเห็นบ่นั่น นี่ละเพิ่นก็ร่ำรวยเพิ่นก็แจกของนายๆร่ำรวยเพิ่นทุกคนละ
ขอบพระคุณในความเมตตาหลวงพ่อ
ผู้ใดมาทำบุญมาหยัง ถือว่าได้บุญเบิดทุกคน
เจ้าคณะตำบลลุ่มระบีหลวงพ่อ
อ่า ปันไหนพ่อเดี๋ยวผมเห็นยางมาเว้าอยู่หั่นนี่ยางมาเนี่ยน้อง
พามาถึงแล้ว เดี๋ยวผมเปลี่ยนไมค์สักนิดนึง
หมาเหมาเห็นบ่มันบ่ยากได้แป๊บเดียวอันไหน
จะได้ มอบถวาย
บ่ได้ดีนะครับ ฝากเหมาเพิ่นน้ำนี่เด้อนี่เด้อ
ไมค์ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ฝากเหมาเพิ่นน้ำเน
ครับ
ลูกชิ้น
แจ้งกำหนดการของญาติธรรมพี่น้อง
ตัวนี้เพิ่นก็ขายน้ำแต่ว่าปลาหมึกเหมาไปเรียบร้อยแล้ว
วันนี้เราจะมีบุญใหญ่
รถกำลังทยอยมาแล้วครับ
เราจะ
หลบรถเลยนะครับเด้อ
มีการถวาย
หลบรถเพิ่นน้ำแน่
มอบที่ดิน
พอรถเพิ่น
ให้
มาคนมาหลาย
แก่ที่พักสงฆ์
นะครับ
ทำพระเวทพุทธสอนจำนวนสามแปลงด้วยกัน
เพิ่นรักษาความเรียบร้อย อืม
แปลงที่หนึ่งก็ตรงลานจอดรถ แปลงที่สองก็ เป็นขยาย ขยายถนน
สิไปทางไหนเนาะ
ขยายถนนเพื่อให้มันใหญ่ขึ้น
พอไปพอไป
แปลงที่สามก็จะเป็นป่ามะม่วงหิมพานต์อยู่ฝั่งตะวันตก
เออเออเออลงรถทันมาเนาะ เอา โอ้ยตกรถก่อนเนี่ยนี่ละ
เพื่อให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้พักปักกฎในช่วงที่
นะครับ
เข้าอยู่ปฏิบัติกรรมปฏิบัติธรรมประจำปี
เพิ่นเหมาปลาหมึกไปแจกกับมีนะครับเด้อ น่ะลงทานปลาหมึก
ช่วงนี้ก็เวลาก็ล่วงเลยมา
เพิ่นเหมาปลาหมึกไปแจกล่ะ
เก้าโมงกับอีกสี่สิบสองนาที
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนี้ด้วยครับเด้อ
จะได้ ให้ เวลาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้
อันคลิปหน้าพอกันไหมครับ
พูดคุย